สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Facebook เขาบอกกันว่า ถ้าอยากให้คลิปดัง ต้องด่าคนอื่น วันนี้ ผมจะลอง ด่าคนอื่นดูบ้าง เตรียมตัวนะครับ ไอ้คนอื่น ไอ้สัตว์คนอื่น ไอ้เหี้ยคนอื่น ต่อยกับพ่อกูไหม อืม ไม่เอา พ่อไม่เกี่ยว ต่อยกับกูไหม ไอ้คนอื่น ผมด่าคนอื่นแล้วนะครับ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ